เวทนาเป็นทางมาแห่งอนุสัย ภิกขุทั้งหลายอาศัยตากับรูปเกิดจักขุวิญญาณขึ้น อาศัยหูกับเสียงเกิดโสตวิญญาณขึ้น อาศัยจมูกกับกลิ่นเกิดฆานวิญญาณขึ้น อาศัยลิ้นกับรสเกิดชิวหาวิญญาณขึ้น อาศัยกายกับโผฏฐัพพะเกิดกายวิญญาณขึ้น อาศัยใจกับธรรมารมณ์เกิดมโนวิญญาณขึ้น ความประจวบกันแห่งสิ่งทั้งสามนั้นชื่อว่าผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนาอันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจคร่ำครวญตีอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุขถูกต้องแล้ว ย่อมไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดของเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทินภะของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอยังละอนุสัยคือราคะในเพราะสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาอนุสัยคือปฏิฆะในเพราะทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอนุสัยคืออวิชชาในเพราะอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ ยังละอวิชชาไม่ได้และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว จักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย